นะไม่ทันได้เริ่มคลิปเข้าสปอนก็กดไปก่อนแล้วกันหนึ่งครั้งปึ๊ก โอเคครับ เข้าสปอน มีเงินเหลือแต่ไม่รู้ว่าเติม Robux ร้านไหนกันใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำร้าน ReaperX Shop นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับผมด้วยระบบ ID บวก pass ที่เติมเร็วมากๆ ระบบหน้าเว็บไซต์ที่มีความทันสมัย รวดเร็ว น่าใช้ เพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินเข้าระบบ 3 เลือกซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยครับผม อย่าลืมแวะมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
test นะครับผมไม่นะยังไม่ได้พูดทัน จบก็รีบก่อนแล้วกันเขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบเอาไหนตัวละครกูว่าเออนี่ select ครับผมจัดไปก่อนเลยก่อนเปิดคลิปไป โอ้โห ซ้ายอีกโอเค โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Anime Fighter Simulator กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งมันไม่หลับจำไอเกตเนี่ยมันต้องเอาอีกนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับรายการเกือบเก็ตนะครับผมในเกม Anime Fighter Simulator ที่ผมเนี่ยจะมาถลุงเงินใน Roblox ของผมเนี่ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องละถลุง Robux กับเงินเงินถลุง Robux อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม
What?
แน่นอนครับผมตอนนี้ผมอินกับการสุ่ม passive มากงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับแน่นอนว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะคือเราต้องการสิ่งที่เราต้องการเนี่ย นั่นก็คือบิสซิ่งกับ Solid Gold อยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับซึ่งคลิปนี้บอกเลยว่าโบลอสผมเนี่ยต้องติดปีกครับผมแบบโบลอสมีปีกแล้วบินได้เลยไป let's go ไม่ต้องพูดมากครั้งนี้ไหนเลยไม่รู้อะสุ่มๆไปเรื่อยๆนะครับผมไป ที่ผมเงียบคือผมพยายามแบบว่ากำลังแบบ เนี่ย ไม่ต้องตั้งสมาธิอะไรหรอกมันก็อย่างนี้แหละครับผมไปต่อ เอ้ย <laughs> มันก็ยังไม่หลับจำเว้ยมันไม่หลับจำหรอกจริง มันต้องเอาให้สุดครับผมอย่างน้อยโบลอสผมต้องเป็นสีทองหรือไม่ก็ติดปีกในคลิปนี้นะครับผม โอเคซึ่งผมขอบ่นก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเปิดไป 3,000 กว่าๆนะครับผมไม่ได้เลยได้แค่แบบแทงทั้งทีมมาแบบรถถังไปชนเขาได้เลยไม่ต้อง skill แล้วอะเดินไปชนก็ตายแล้วรถถังแบบ4คันอะแต่ว่านอกรอบผมไปนี่ครับผม craft โกโจ shiny มาแล้วก็มาลองแบบว่าอยากจะสุ่มมาสักทีนึงว่าแบบว่าแบบมี buff genius จะได้เอาง่ายๆตกลง บิสซิ่งออกเฉยบิสซิ่งออกโกโจที่เพิ่ง craft มาเฉยแบบโบลอสกับซึโกนันทีมแบบงอนอ่ะผมก็ต้องมาปลอบใจโบลอสผมนะครับผมโดยการที่เอาโบลอสผมดันให้สุดนะครับผมแล้วหยุดที่ Robux หมด โอเคพูดมากเยอะละบ่นเยอะแล้วก็ต่อเลยแล้วกันครับผม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะ มันจะมามันก็มาแหละ มันจะมามันก็มาแหละ Tactical 2 ไปก่อน
This feels a lot like hell.
จริงๆรู้สึกว่า Tactical เนี่ยมันขึ้นใน DPC ด้วยนะแต่ไม่เป็นไรช่างมันครับผมเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วเราสนใจแบบปีกแบบปีกเท่ๆกับทองเป็นก้อนๆอ่ะ สองอย่างนี้ก็พอนะครับ เฮ้ย เฮ้ยจะตกใจทำไมมันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ตกใจเพื่อ ให้มันแบบเป็นนี่ไงเป็นคอนเทนต์เฉยๆตกใจอ่ะ <laughs> จะร้องว่ะ ท่าไม่ดีครับท่าไม่ดีเราต้องแบบว่านี่ก่อนนี่ เคลียร์กระเป๋าเคลียร์กระเป๋า ถอดใส่ให้แบบว่าระบบมันแบบเกิดการแบบคำนวณผิดพลาดนะครับผมระบบมันแบบเฮ้ยจดตับว่าตัวไหนตัวเราว่าตัวไหนตัวเราว่าอะไรเงี้ยแล้วก็รีบกดใส่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกด Robux ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป นี่ไง เรียกเป็นการทำให้ระบบมันรวนครับผมแล้วก็ทำให้ระบบมันแจกของเราที่
2,000 years later.
ใจแอนเนาะ มึงใจแอนหน่อยก็ได้ มึงใจแอนหน่อยก็ได้นะ โอ้โห เชื่อเลยเอ้ยแต่รู้สึกว่าใจแอนมัน 50% นี่หว่ามันก็ถ้าเทียบกับแท้งมัน65นี่หว่ายังไงแท้งมันก็ดีกว่าแต่ว่า มันตัวใหญ่อย่างเงี้ยมันดูเด่นๆแต่ไม่ก็จำเป็นอ่ะเราก็มาเพื่อหวังแบบสิ่งดีๆนั่นไงอยากได้แท้งนะไม่มาอีกเป็นสตอง ผมว่ารอบนี้มันเจ๊งว่ะแบบมันไม่ออกเลยอะรอบนี้ผมแบบมาเพื่อแบบดิ่งโบลอสตัวเดียวเลยนะเว้ยแล้วแบบมันก็แบบไม่มีอะไรให้ผมเลยผมแบบอย่างเศร้า มาตกลิสต์2เฮ้ยคลิปนี้มันจะไม่ได้เลยเหรอวะ โอ้โหครั้งสุดท้ายนะครับผมเนี่ยเหลือ 13,000 พอดีโอเคดองไว้เติมเกมอื่นบ้างนะครับผมอย่าลงกับมันเยอะนะครับ แบบมันไม่ให้เราเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะครับผมเฮ้ย โอ้โหกำหมัด <laughs> โอ้โหแบบเมื่อกี้แบบมัน เชื่อผมไม่ไหวว่ะ อีกสักทีแล้วกันแบบว่ามันคาใจอ่ะไป ที่สุดท้ายนะครับผมของคลิปนี้นะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับผมโอเคครับผมไม่ต้องเสือกครับ โอเค มันไม่มามันคือไม่มาครับเราบังคับมันไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นการสุ่มมันการแรนดอมนะครับงั้นเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย